สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ในศูนย์ของเราก็มีรังนกเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน นอกจากที่อยู่บนต้นหมากก็ยังอยู่บนต้นไม้ชนิดนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะกลับด้านให้ดู นี่ค่ะรังนก อยู่บนต้นไม้นี่เยอะมากๆเลยนะ หลายรังมากเลย เขาก็หาสร้างรังอยู่บนต้นไม้ที่มันสามารถป้องกันตัวเองได้เนาะ สามารถป้องกันตัวเองได้จากศัตรูนะ เขาไปสร้างอยู่ข้างในสุดยอดมากเลยจ้ะทุกคน ต้นหมากในบริเวณสวนทุกคน ดูลำต้นของเขา อย่างนี้จะรอดไหมคะนี่ เนี่ย ตายไปแล้วครึ่งต้นนะคะ แต่ข้างบนก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็มีลูกสีแดงสวยมากๆเลยทุกคน อันนี้เขาเรียกหมากอะไรเนาะ หมากประดับ แต่ว่าชื่อหมากอะไรอ่ะ แต่ว่าลำต้นนี่โดนตายไปแล้วครึ่งต้นเนี่ย สวยมากๆเลยทุกคน บอกทีว่าเป็นหมากอะไรคะ ผลแดงสีแดงนะคะ สวยงามมากเลย